ครบรอบ ยี่สิบหก ปี โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ มีผู้ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง พลเรือตรีกิตตินันท์ งามศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือพร้อมด้วยคณะแพทย์พยาบาลข้าราชการทหารและลูกจ้างในสังกัดได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยครบรอบปีที่ ยี่สิบหก ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยมีพลเรือเอกอะดุง พันธุ์เอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการพลเรือโทชลธร สุวรรณกิตติเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือผู้บังคับบัญชาชั้นผู้ใหญ่อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลตลอดจนผู้แทนหน่วยงานของกองทัพเรือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างเดินทางนำกระเช้าดอกไม้และของที่ระลึกเข้าร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ด้วย จากนั้นได้มีการประกอบพิธีทางศาสนาโดยได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนสิบรูปมาสวดเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารปิ่นโตถวายเครื่องไทยธรรมและประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานและผู้ร่วมในพิธีและเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ข้าราชการทหารและลูกจ้างในสังกัดตลอดจนบุคคลโดยทั่วไปที่เสียชีวิตขณะเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิให้บริการสุขภาพเฉพาะทางที่มีอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่จำเป็นต่อการตรวจรักษาอย่างครบถ้วน เป็นโรงพยาบาลของกองทัพเรือสังกัดกรมแพทย์ทหารเรือก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รวมระยะเวลาถึงปัจจุบันนับได้ ยี่สิบหก ปี โดยให้บริการสุขภาพแก่กำลังพลทหารเรือและครอบครัวกองทัพเรือและยังให้บริการสำหรับประชาชนทั่วไป สนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือมีการฝึกอบรมบุคลากรและการวิจัยทางการแพทย์โดยมีศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาซึ่งได้มีการจัดอบรมโครงการอบรมแพทย์เพิ่มพูนทักษะมีโครงการอบรมแพทย์ฝึกหัดและเข้าร่วมโครงการผลิตแพทย์เพิ่มแห่งประเทศไทยที่จัดอบรมนักศึกษาแพทย์ให้แก่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาและสอนอบรมนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หกวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าอีกด้วย News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน